สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระผ่านทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ช่องที่สื่อสารสาระความรู้ให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง เกิดคำถามเกิดประเด็น เรื่องของสูตรแคลร์ สูตรใหม่ ที่กำลังจะมีการทบทวนแก้ไขกฎหมาย มีประเด็นคำถามเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว สำหรับผู้ประกันตน มาตรา สามสิบสาม ถึงบางอ้อ เรามาดูกันนะครับ ตามตารางนี้ จะทำความเข้าใจเทียบสูตร การคิดเงินบำนาญชราภาพ สูตรแคลร์ใหม่ เทียบกับ สูตรเดิมปัจจุบัน หากมาทำความเข้าใจคลิปนี้ ทำให้ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ถึงบางอ้อ และ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ทำไม ถึงอยากไม่ให้แตะ เรื่องของการปรับสูตรการคิดเงิน บำนาญชราภาพในครั้งนี้ ถึงแม้ว่า อีก นะครับภายในอนาคต ห้า ปีที่ใกล้จะถึง การคิดเงินบำนาญชราภาพ จะมีการคิดฐานเพดานสูงสุด สองหมื่นสามพัน บาท ก็ตาม เรามาดูตารางนี้กันนะครับ เริ่มต้นเลยที่ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ส่งเงินสมทบ มาตลอด ตั้งแต่เดือนธันวาคมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย สี่สิบเอ็ด เป็นต้นมา ตารางนี้ นะครับเมื่อดู ผู้ประกันตนหลายท่านหลายคน ที่ส่งเงินสมทบ ตลอดต่อเนื่อง ตั้งแต่เดือนธันวาคมปี สี่หนึ่ง ส่งครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ งวด นะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สูตรการคำนวณเงินบำนาญชราภาพประกันสังคม จะเริ่มต้นคิดที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพดานสูงสุด ที่ผู้ประกันตน ส่งเท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แล้วปี สองพันห้าร้อย นะครับ ห้าสิบหก จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จะมีงวดเงินสมทบ สองร้อยยี่สิบแปด งวด นะครับจะคิดที่ ยี่สิบหก เปอร์เซ็นต์ อัตราเพดานเงินเดือนก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ส่งมาโดยตลอด ส่งมาจนถึงปีนี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหก สิบแปด จะเท่ากับ สามร้อยสามสิบหก สามร้อยยี่สิบสี่ งวด นะครับ จะคิดจำนวนเปอร์เซ็นต์ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เงินเดือนก็ยัง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่มาดูปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบเก้า หกสิบเก้า นะครับ เงินเดือนจะมีการปรับเพดาน ที่ประกันสังคมกำหนดเป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท มาดูปีพศ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เงินเดือนเพดานประกันสังคมก็ยังที่ นะครับ ยัง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท นะครับ และมาดูจำนวน งวดการคิดเงินสมทบปี สองพันห้าร้อย เจ็ดสิบเอ็ด จะคิดที่ สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มาดูปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เจ็ดสิบสอง การปรับฐานเงินเดือนจะคิดที่ สองหมื่น จำนวนงวดเงินสมทบจะเท่ากับ สามร้อยเจ็ดสิบสอง งวดจะคิดที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เป็นต้นไป จะมีการปรับ เพดานประกันสังคมขั้นสูงสุด สองหมื่นสามพัน บาท นะครับ จะคิดจำนวนเปอร์เซ็นต์ สี่สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มาดูตั้งแต่ปี นะครับ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เป็นต้นไป ส่งเงินสมทบมาเรื่อยๆ จนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จะมีงวดเงินสมทบทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบสอง งวด จะมีการคิดคำนวณเปอร์เซ็นต์เท่ากับ ห้าสิบเอ็ดจุด ห้าเปอร์เซ็นต์ มาดูสูตรการคิดคำนวณเงินบำนาญชราภาพสูตรเดิมก่อนนะครับ สูตรเดิม จะคิดคำนวณเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ เดือนย้อนหลังไป ห้า ปี ก็ลองมาดูนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เงินเดือน สองหมื่นสามพัน บาท จนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เฉลี่ยเงินเดือน หกสิบ เดือนเท่ากับ สองหมื่นสามพัน บาท เมื่อมาคิดคำนวณเงินบำนาญสูตรเดิม นำ สองหมื่นสามพัน บาทมาคูณ ห้าสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ผู้ประกันตนจะได้รับเงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า บาทต่อเดือนตลอดชีวิต อันนี้เป็นสูตรเดิม แต่หากเป็นสูตรใหม่ เงินเดือนทั้งหมด ตั้งแต่เริ่มต้น อันนี้ขอคิดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก่อนหน้านั้นยังไม่คิด ก่อนหน้านั้น อาจจะมีเงินเดือนไม่ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทก็ได้ ยิ่งมีเงินเดือนไม่ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ยิ่งฉุด ให้เงินเดือนต่ำ ถึงแม้ว่าสูตรแคลร์จะมีการเพิ่ม เงินเรื่องของค่าครองชีพบวกปีละ ห้าร้อย บาทก็ตาม หากเรามาดูตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หากสูตรแคลร์ เป็นสูตรใหม่ คิดเงินเดือนรวมทั้งหมด คิดเงินเดือนรวมทั้งหมด จะได้เงินเดือนเฉลี่ย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ยกตัวอย่าง จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้า สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เงินเดือนรวมทั้งหมด เมื่อนำมาเฉลี่ย รวมกับค่าครองชีพ จะได้เงินเดือนเฉลี่ยที่จะนำมาคิดคำนวณกับจำนวนเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เงินเดือนทั้งหมด หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยแปดสิบหก บาท สูตรแคลร์สูตรใหม่ สังเกตดูเมื่อเทียบกันแล้ว เงินเดือนเฉลี่ย รวมทั้งเดือนน้อยกว่า น้อยกว่าเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย สูตรปัจจุบัน จึงทำให้ เงินเดือนเฉลี่ยน้อยเมื่อมาคูณกับ ห้าสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวนเปอร์เซ็นต์เท่าเดิมก็ตาม เงินบำนาญชราภาพ น้อย กว่าสูตรเดิม เงินบำนาญชราภาพจะได้เท่ากับ แปดพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ บาท น้อยกว่าสูตรเดิมประมาณ สองพัน กว่าบาท เห็นไหมครับ ถึงแม้ว่าสูตรแคลร์สูตรใหม่จะบวกรวมเงินค่าครองชีพแล้วก็ตาม จึงทำให้ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม หลายคนถึงบางอ้อ นะครับ ถึงบางอ้อ ไม่ยอมให้ไปแตะ เรื่องของการคิดคำนวณเงินบำนาญชราภาพ อยากจะให้ ไม่ต้องไปแตะไม่ต้องไปปรับสูตรการคิดคำนวณเงินบำนาญชราภาพผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ขอให้ใช้สูตรเดิม นะครับ หวังว่าผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม หลายคนที่ทำความเข้าใจคลิปนี้ น่าจะถึงบางอ้อ แอดมินเป็นหนึ่งคนที่ไม่อยากให้แตะ ประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม แล้วก็คิดว่าเมื่อกฎหมายยังไม่ออก เมื่อกฎหมายยังไม่มีการบังคับใช้ ตอนนี้ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นะครับ หลาย แสนคนก็ว่าได้ เริ่มร้องเรียน เริ่มนะครับไปที่ประกันสังคมไม่อยากให้แตะ เงินบำนาญชราภาพสูตร นะครับสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ขอให้ใช้สูตรเดิม หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ขอบคุณครับ สวัสดีครับ